อายุทัเจอ พาลาเจอ ยูทัเจอ อาพาลาเจอเนาะ อ่าแต่ตอนนี้สระกับมรมามตลอดเลยสิฮะ ฮะ ปลกแว่เนาะมุเจตาเรเมีย ตาเรปะบาลกแว่เมียเออปะก็มอเลปลปยอเนี่ยมามตลอดอะปลปยอโกทอเลทอเมตเม อ่าฮะเวียมามันเนาะเนาะทุเราอิชกาเนาะอ่ามันตลอดสักแล้วถอแต่ก็ออกกำลังกายอะ เออน่าโชว์อ่ะแต่ฮะเวียแล้วถอเนาะมา อ่าสักก็กำลังกายทำตลอดอะสระแต่นะ อ่าปริคอเดที่กว่าชีเหรอ อาทิคิชีแม็กกี้อาทิคิชีอ่ามาสกอปลาเตอร์คีซะเตอร์เค ซะลุยเย่ เมื่อจะรอสักอะไรถอดแล้วกัน อ่าดีนี่สักอะไรถอดโชว์อ่ะดีนี่เนาะดีนี่โชว์ดีนี่โชว์อ่าสักก็กำลังกายทำตลอด
พี่ปาก
อ่าปริพิบา อาทิกว่าชีละ อาทิคิชีมาสกอปลาเนาะอ่า ฮาเบีย คีซะจูโม เคซะซะเขเจซะเขเจ ซะเขจ้าจ้าอ่ะซะเขเจซะเขเจ ซะเขจ้าจ้าอ่าตาเนียเนาะสระกมลมาโลตาบากาเดละ ตาชูตาชาเมียตาชูตาชานี่อ้าวมุขมตลอดกูกะ อ่ะปะกูปะไม่กูปะมาดิตลอดอะ เออปะไม่กูปะปะมาเบดีเนาะนี่เทียอ่ะแล้วกว่าตาก็ตะแบบมันตะเละ อ่ะชวนด้วยเขาสก็พอเมีย อ๋อแต่ เออเขาเขาเบียก็บาดจ้าหรอซาลิแม็กกี้ตะคามันตลอด อ๋ออีน่ะกูเบื่อสก็เนาะเอออากูเบื่อสก็มันตะแลกูเบอร์สก็ปะเคียแกพอมือพอควา แกเลยเนาะปะแกพอมืออะตะกูเบื่อหรอซากว่าเราเตเบดันเนาะปะบาดตะมือเมียนั่นสอ่านั่นสก็อีกอ่ะนั่นดินี่บาดตะมือตาเตเชียตะบาดตะมือเมีย ตะบาดตะมือคอยไปเนี่ยไม่แล้วพอเดี๋ยวนี่เนี่ยก็บาดแกมันจะหรอ
บาตมือ
ฮะ
บาตมือ
อากบาดตะมือเมีย อากบาดตะมือเนาะอากบาดตะมืออันนี้คอยไปเนี่ย อีแล้วกว่าตากอตะเบเอาไปแล้วแต่สระ 这个没错了的你呢，啊，不过挂出来了不不啥的着了，那不得把得门的带个啥的，不没有不不是搞了，不没有不不是搞了，把得门不搞挂出来了不啥的着了。
ตาบาอุบุจุอัสโกบา
อ๋อดีนี่ตะละปะบ่าอันนี้ปะบ่ากว่าช่วยเราภาษาปะตะบ่าบูภาษากอละบ่าตะมือนี่บ้าอะไรกะเขาก็ได้อันตลอด อ่ะพี่อ่ะดินไอ้แม่นาบอนใจตลอดแต่ชิปะกว่าช่วยเราภาษาตลอดจูโมชินะมั้งเนาะ
ภาษานี่ ฮอนี่อะไรยะก็พูดจู เนี่ยฮอมูตะอะตัวตะตัวตะมาทีเลย
อ๋อตามีตามีตะกันเนี่ยป้าบ่ามาทีเกลอป้าตะบ่าลูที่คลีบ่าเตชีเตชีตะบ่าเนาะเมตะเม